แชมป์ประชันแชมป์เลยนะฮะ
แข่งปลูกได้พี่
โอ้โห
เยอะถ้าเราดึงหวานไม่ support เปรี้ยวก็จะทำให้เปรี้ยวฝาดได้
นี่ของรางวัลนะครับ โอ้โห เรามาลุ้นกันแต่ตอนนี้ กำลังจะเสิร์ฟ by แชมป์นะครับ มี triple แชมป์กับ double แชมป์อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมารู้จักกับ triple แชมป์ก่อน โอ้โห
ครับ
แชมป์ไม่รู้กี่แชมป์ละ อ่า
สวัสดีครับพี่
อ่ะเปิดกระเป๋าดูแชมป์เขาเอาอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้โห
โอ้
พกไปทุกที่เหรอ
ใช่พี่เล็ก
อืม
แข่งโน่ไง
อาวุธลับเราอยู่ไหน
อาวุธลับอยู่บนโต๊ะแล้วพี่
ไม่ได้อยู่ที่ใจเหรอ
ใช่อ๋อใช่ครับ อาวุธลับคือตัวเราเองนี่แหละครับ
อี อ่า
มังนะเล่นหน่อย ครับและเป็นแชมป์ไทยแลนด์บิวลีกสามสนามนะครับแชมป์ประเทศไทยนะครับ
อ่าใช่
แชมป์พี่ต่อ
คุณมงนะครับคุณมง
นี่พี่ต้นนะครับ
มาชิมได้พี่ดีครับ
อ่าซึ่งสร้างผลงานได้ดีในสนามของเรานะครับแข่งขั้วที่โหลนะครับ
อ่ารอชิมรอชิม <laughs>
ที่โหล
ได้ก็ก็ที่โล
อันนี้ก็ย้ำจังเลยอันนี้ก็ย้ำจังเลย
อ่าส่วนแล้วก็คือเขามาแข่ง drip กับเราเขาก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับปีนี้ก็แข่งขั้วได้แชมป์อีกนะครับเหลืออีกรายการนึงปีหน้าเขาจะแข่ง
อ่า
process เราแล้วครับ
<laughs>
ก็จะให้ลึกไปเรื่อยๆนะครับปีถัดไปให้แข่งปลูกแล้วครับ
นี่ ดวงดวงสมพงษ์กับ แม่ฮ่องสอนมากนี่
อีกนิดเดียวนะ
นี่แชมป์แชมป์ประชันแชมป์เลยนะฮะ
แข่งปลูกได้พี่
แชมป์นะครับ
ตัวนี้เป็นกาแฟ Natural Process จากห้วยน้ำดังครับ
ทำไมมันไม่อร่อย
เป็นตัวเด็ดเลย เป็นทิปิก้า
ตัวนี้เป็นทิปิก้าพี่เป็นตรงนี้มันเป็นเหมือนเม็ดมันจะ
อ่า
ทาน
กลมๆเนาะ
อ่า
กลมๆไม่ได้เรียวมาก
อ่า
ถ้วยพระราชทานเขามูลค่าถ้วยห้าหมื่นนะครับ
แต่หอมมาก หอมฟุ้งจริง
ใช่มีความ ferment เลยครับถ้าเกิด
ที่ไหนไม่รู้
อืม
อยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นแบบหมักๆเลย
เงินที่ไหนไม่รู้นะครับมีแต่ถ้วย
อืม อ่านี่ นี่คืออาวุธลับ
ใช่
ก็
เป็นตัวนี้แล้วตอนนี้
อ่า
ก็เลยเลือกเขามาเป็นกรรมการนะครับเพราะ
ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญเนาะเบอร์บท
อ่
คิดว่าคุณเซ
ครับ
า
รี่เขา
ก็มาซีเปโซ
ดีที่สุดแล้ว
ว้าว ตัวนี้เป็นรุ่น
เคนต้าครับ
อ่า
ดมไหมครับ
เมล็ดที่ใช้แข่งขันทั้งหมดของเรานะครับทั่วดู
คือดมแล้วแบบหวานมาเลยอ่ะ
roaster ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนของ
หอมจริง
หอมหอม
เราครับอยู่ที่อำเภอปายนี่เองนะครับเดี๋ยวก่อนกลับแวะได้นะครับ
หวานเจี๊ยบ อ่า
search ใน Google
อันนี้คืออาวุธของเขา
Underover ที่แล้ว
นี่ไง มันเป็นของเขาอ่ะ
แข่ง final แล้วมันหล่น
เอกลักษณ์ของเขาอ่ะ
นั่นไงแล้วอันนี้คือ
มันก็ล้าวไง
น้ำมันซึมไหม
ไม่ซึมพี่ไม่ซึม
เออดีจริงของ
โอ้ เดี๋ยววันนี้เช็คตัวนี้
เหนียวเหนียว
เช็คตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ่า เดเวอร์นะฮะ
เดี๋ยวขอบคุณเดนะครับพี่สิงห์นะครับที่
อ่ะ
อ่า
ต้องล้างกระดาษก่อน นี
ช่วยทำขาย่ให้บูธเราดีนะครับ ตากตำตากแดดกับเรานะครับแล้วก็พี่เล็กนะครับ lekaround นะครับเฮียครับพี่หนึ่งนะ
อ่ะฝั่งนี้แชมป์แม่ฮ่องสอนของเรา
ขอบคุณแม่พี่
ใช้ดอยผักกูด honey process นะครับ
ก็
อือ
เปรี้ยวมาก
ขอบคุณพี่ดะนะครับพี่
หือ
acid ครับ
ฟองนะครับ
acid สูง
สูงมาก
ใช่ไหมตัวนี้
นะครับที่
ว้าว เราจะแก้
ช่วย
acid สูงให้มันกลมกล่อมยังไงดี
ชักชวนทีมกรรมการมาตัดสินการแข่งขันเราครั้งนี้นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวลองทำดูลองกินดูแล้วเดี๋ยวบอก
อ่ะ นี
ร้าน coffee พับ
่ นี่อ่ะ เรามาดูสายน้ำแล้วกัน
ยิ้มนะครับ พาลอนะครับ
แบบนี้เลย
ร้านซับค้านะครับซับค้า
จัดไป
ขอบคุณสำหรับหลังคานะครับแต่ตัวข้างใน
ทรงแชมป์เขา drip กันอย่างนี้นี่เองนะ
มามาให้ร่มเงาเรา
กินกาแฟดีครับ
อ่า
เฉยๆนะครับ
กาแฟแม่ฮ่องสอน
ของเยอะครับใช่
เฉยๆนะครับขอบคุณท่านที่ยงนะครับที่
ถ้ามีของเยอะเราก็เล่นได้เยอะ
แต่แบตจะหมดวะ
นะ
แล้ว นะครับมามาบ่นว่าโต๊ะเขานะครับผู้รายการนะครับอย่างโลกบางนะครับ
อืม อืม
ขอบคุณชมรมผู้ชมรม
ตัวเซิร์ฟเวอร์ทำไมเลือกรุ่นเนี้ย
และนักพัฒนากาแฟไทยนะครับ
อ่า
ที่
เป็นของ
เนี่ย
สนับสนุน เรา
Yellow Staff
อ
ตั้งแต่
นำเข้ามาพี่ผืมเป็นสปอนเซอร์เราด้วยครับ
ม อ่านี่
แล้วก็ค่อนข้างเก็บกลิ่นรสได้ดีพี่
ทุกอย่างมีผลหมด อ่าการเลือกอุปกรณ์นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับมา
อ่าทางนี้ลงน้ำแรกแล้ว
มามามาได้ครับมาชิมได้นะครับไปชิมได้ตรงนี้นะครับ
อืม หอมมาก
เอ๊ะแชมป์เขาชงยังไง
อืม
เป็นกาแฟ
เมื่อกี้เราค้างไว้อยู่ตรงที่แบบเฮ้ยมัน acid สูงนะเราจะทำยังไงนี่ครับ
ก็เป็นการเรียนรู้พวก แข่งนะครับมืออาชีพนะครับ
ใช่ครับเราก็เน้นน้ำช่วงท้ายนิด
อ่
ว่าจริงๆแล้ว
นึงครับในการสกัดเอาค
า
ไม่มีอะไรเลยฮะ
วามหวานเข้ามากลบ acid ที่ค่อนข้างเยอะครับ
อ่า
คือถ้าเราดึงแค่หัวก็จะได้ความเค็มกับความเปรี้ยวของ
เน้น
acid ค่อนข้างเยอะถ้าเราดึงหวานไม่ support เปรี้ยวก็จะทำให้เปรี้ยวฝาดได้ครับ
อ่าต้องดึงหวานนะ
ดึงหวานมาช่วยครับ
เราจะสังเกตว่าเฮ้ย ทั้งการเทแล้วก็เน้นแช่เห็นไหมอ่า
ตัว คนละตัว
แบบนี้เลย
โหดนะ
เตอร์เลยฮะ
โหดนะอันนี้อันนี้แบบ
ตอนนี้ยังไม่แตะครับ ตอนนี้ให้ชิมฮะ
คือสีนอกแม่ง
เรา drip เนี่ยเราก็พอจะเดารสชาติออกได้ละ
มันแดงหมดมันเป็นมันมีการหมักอะพี่
ใช่
แบบนี้
อืมมัน ferment อะแล้วมันเป็นทิปิก้าด้วย
อ่า
หยอดไปครับ ให้น้ำค่อยๆแช่แล้วค่อยๆผ่าน
ใช่ แต่แข็งแต่มันก็มันก็
ค
ตัวกา
่อยๆแช่นะแบบนี้ครับผม
เปาะนะมันมันแคกแรงมันแคกแรง ใช่แล้ว
โอ้โห
จะ
หมงตัดสินใจฟาด น้ำที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
น้ำสามแล้วพี่
ตัวนี้ natural นะคนละตัวกันอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าขอขอไปอีก step หนึ่งไหมพูดเอาไหม
น้ำสามฟาดอย่างนี้เลยเนี่ย
step
ผมไม่รู้รสชาติเป็นไงด้วยเนี่ยเดี๋ยวต้องลอง
ดริปเสร็จแล้วครับ
อ่ะ รอชิมเลยครับ
เทเทยังคัดเมล็ดอยู่เลยครับ
อื ม
อย่าโดนเก้าอี้อย่าโดนอย่าโดนโต๊ะดิ
น้ำน้ำไม่ได้ต้มนะโอเค โอเคครับมาชิมได้นะครับมาชิมได้
อ่า ช่วงเก็บรายละเอียดช่วงท้ายละนี่ จะสังเกตว่า ในการดริปแต่ละคนนี่คือ
ก็เวทีนี้ผมไม่ค่อยได้พูดครับปีนี้
เราจะเน้นแช่กันนะคือน้ำจะเอ่อแบบนี้
ว่าสบาย
สั่นๆไว้หน่อย
กาแฟค่อนข้างคั่วอ่อน
<laughs> อ่า
นะครับเพิ่งได้มาพูดตอนนี้นี่เอง
อ่ะฝั่งนู้นจะได้ชิมแล้วนะครับดอยประกูด ตรงนี้เป็นเอ่อจากไหนนะลืมละ
ตัวนี้ทิปิก้าพี่
ทิปิก้าจาก
จาก ศูนย์ห้วยห้วย
ห้วยน้ำดัง
ห้วยน้ำดัง
อ่าห้วยน้ำดัง
ขนาดพี่ดึงหวานเยอะนะมันมีกลิ่นคาราเมลกลิ่นบาริสต้าแต่ว่ามันก็ยังกลิ่นเปรี้ยว
เป็นเม็ดรอบชิงชนะเลิศครับ การแข่งขัน
อ่าดูนะครับ
ใช่ถ้ากลิ่นเปรี้ยวเยอะไงต้อง dilute
เทเขย่าอะ
แต่ชิมสักนิดนึงจะได้รู้ว่าต้อง
อ่า ดูสิครับ เราเก็บเทคนิคเล็กๆน้อยๆได้นะนี่ แต่หมงเขาเปิดคอร์สด้วยล่ะ ถ้าใครอยากเรียนติดต่อได้เลย
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขัน
ดริปแบบโปรนะ
รอบชิงชนะเลิศเรานะครับ อยู่ตรงนี้พอดีเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรครับ
นี่
ขออนุญาต
มา
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เริ่มชิมแล้วครับผม ดอยประกูดฮันนี่โปรเซสว้าว
มีองุ่นด้วยตัวนี้
แต่
ลิ้นหน่อยลิ้นหน่อย
บอตำบลเมืองแม่
ขอหน่อยขอหน่อย
กาเลย
ถ้าเลือก
ใช้ทามอ
ไม่เล็กหน่อยอ่ะ
เป็นผู้ย้อมเสื้อมัดย้อมที่
มามามา อ่า
เห็นมีคน ใส่กันอยู่ในงานนี้นะครับ
เฮ้
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับก็
ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันจะเปรี้ยวบ้างแต่เปรี้ยวไม่มากนะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม balance กินแล้วแบบเหมือน
เต็มเลย
จิบชาผลไม้ตบท้ายด้วย
เป็นคนเดียวที่ ร้านไม่พิมพ์ป้ายชื่อให้
หวานฉ่ำคอมาก
แต่ว่าเข้ารอบชิงนะครับอ่ะ
อืม
ห้า
แปดสิบห้าองศาแช่ไปสามนาทีนะครับ อ่าเทคนิคนี้ลองไปใช้กันดูได้
อันนี้ผม dilute เดี๋ยวลองชิมอีกทีก็ได้ครับ อันนี้ dilute น้ำรวมเป็น ยี่สิบมิลลิลิตรละใช่
จาก dripper ทามองนะครับ เดี๋ยวเรามารอชิม dripper จาก
คือวัน วันนี้อ่าเนี่ยแชร์เลย
Underover
เรื่องกลิ่นมันสำคัญเรื่องกลิ่นมันเป็นจุดในการให้คะแนนจุดหนึ่งอะ
แหม
ว่ามีลักษณะพิเศษอย่างไร
อืม
เราก็ ต้องดม
อ่า
ถ้าเจอเจอ
ดมกลิ่นด้วยนะฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช้เองจะรู้
กด
ก็
แปลอร่อย
รู้ละ
นี่ item ลับอีกตัวหนึ่ง
นะ
มันคือ
ตัววัดอุณหภูมิพี่
ตัววัดอุณหภูมิเฉยๆ <laughs> โอ้กลิ่น
ติดตามได้ที่เพจ Underover นะครับเพจ Underover
แป๊บเดียว
ก็ต้องดูกาแฟเพราะว่ากาแฟของมัน
ส่วนทางมอไทยแลนด์นะครับ
หมออธิบายซากหน่อย เขาเรียกว่า
ก็
เนี่ยถ้า dilute
ก็ผมก็เทค่อนข้างสูงครับพี่
อ่า
คือพื้นที่ใน dripper มีเท่าไหร่ผมก็
มาจาก
พยายามส่งน้ำมาจนถึงขอบครับ
ทักไลน์ไปเลย
อืม
รู้สึกว่าเทเทเททุงสูงแล้วมันได้ได้ได้ความหวานได้ได้ความ
นะครับ ทางผู้กองพิเศษให้นะครับ
extraction บางอย่างได้ความ
เฉพาะท่าน
emulsion ด้วยเพราะ dripper ตัวนี้มันไหลช้า
อ่า
แต่ dilute เยอะมันก็ทำให้
เนี่ยเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ
หรือจะเป็นของนะครับที่ว่าตาช่างทำมอเกมยากจังเลยนะครับแน่
มีครับ
ครับ
สมราคาแชมป์ครับผม
ครับ
ที่สุดหวานเจี๊ยบ อ่ะ
ตัววัดอุณหภูมิพี่
แชมป์บิวลีกเรา
เปรี้ยวมาก
เรียบร้อย ตัวนี้เป็น natural นะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้แก้วชิมเหรอครับเนี่ย
ใช้ซองอะไรอันเนี้ยอันเนี้ยเปรี้ยวมากเถียง ไม่ไม่เอาซองเอาซองที่มีปัญหามา
โอ้ ย
ได้แล้วล้างน้ำเดียว
มัน มันเกรฟเลยตัวเนี้ยก็ตัวที่พี่ก้าไง
อืม เฮ้ยกลิ่นมาจากไหนอ่ะ
เอาแล้ว มาจากนี่ใช่ไหม
หืม
Green Green Grape
ยิ่งเย็นยิ่งอร่อย
ใช่ตัวไหนอ่ะ
ว้าว
ก็ตัวที่ใช้ final นะครับ
นี่ครับจริงๆเนี่ยจะสังเกตว่ากาแฟ
ดื่มง่ายไม่ฉูดฉาด
ระดับแบบ
มันไม่ได้ระดับ
ขออนุญาตครับระดับแบบแชมป์
มีความหวานอืม
drip อย่างเงี้ย body กับความ intensity
ผมว่าเป็นน่าจะเป็นเรื่องของการกลิ่นหรือความกวนรสชาติในกาแฟใน process กาแฟไทยเราต้องเราต้องยอมรับว่า
อื ม
แม้เนาะในการทำ process บางทีมันมีบางอย่างกวน ไม่ว่าจะ mix variety ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
เมื่อกี้ของน้องมิกก็กินอะไรอ่ะ
การตากอืม
ใช่ที่สังเกตว่ารสคือรสชาติต่างกันแต่ว่าความ body ความหวานความอะไรค่อนข้างใกล้กันใช่ก็ถ้าในการกินที่ประมาณนี้มันก็จะกินได้ยาวในสิบนาทีกว่า
อร่อย
เนี่ยแต่
ทรงศิลป์แต่ต้อง
เป็นไงพี่หอยต้องถามพี่หอยต้อง
ที่สุดครับ
พี่ไปเอามาจากไหนก่อน
ต้องถามคนต้องต้องแข่ง final รอบนี้มันเป็นยังไง
เบนมาก
แต่ดีเลย
ดีมากๆ body มันหวานมัน
แต่มันหวานนะผมรู้สึกว่าตัวนี้หวานหวานแล้วก็เป็นผลไม้อ่า
อืม ถ้าใครยังไม่เคยชิมนะ
นี่พี่ต้องถามฝั่งนี้
เออ เจอขยิมหรือหมงที่ไหนนะฮะ ไปลองดู รสมือแชมป์นะฮะ
นะครับ
อืม อีกที อีกที
เรา
เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด
คือเขา
ก็เป็นตัวตัววอชมั้ง
โอเค
เดี๋ยว
มีใครชิมอีกครับ
เนี่ยนี่ของมีเหรอ
อืม
จะไม่เหลือให้ชิมแล้ว
นี่ของใคร
อันนี้ของพี่
อ่ะอันนี้อีกของของพี่เบนซ์
อุณหภูมิ drop แล้ว ดีขึ้น
อ่ะ
อืม
ของพี่เบนตัวไหน
ชิมกันเพลินเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่า
ไปกันคนละถุงเลยอันนี้
ตัวเหลืองเขียว อืม โอเค โอ้โห ชิมกาแฟเราเราต้องชิมแบบนี้ไหมฮะ
ต้องชิมยังไงครับผม
อ๋อเข้าร้านไปปุ๊บ สั่งกาแฟปุ๊บ slurp ปุ๊บเลยนะ
เอาช้อนตักเลยครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่เรื่อง
เอสเย็นแล้วก็ slurp อย่างนี้เหมือนกัน
เรื่องกลิ่นเป็นเรื่องสำคัญใน
อ่าฮะ
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
การชง
ไม่ล้อเล่นนะครับล้อเล่น
เป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
กลิ่นแม่งเป็นทุกอย่าง
มันช่วยให้มันสเปรย์ออกไปแล้วก็ให้มีได้
อ่า
หมดแล้วของผมอะ
อโรมาด้วยครับ
อ่า
ผม drip ใหม่นะผม drip ใหม่
ใช่ครับผมมันจะ
เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
ถูกต้องครับ
อ่า
ยิ่งดังยิ่งอร่อยครับ พูดเล่นนะครับอ่าแล้วแต่เทคนิคส่วนตัวครับแต่ว่าอันนี้มันจะช่วยทำให้อโรมาขึ้นไปทางหลังโพรงจมูกทำให้อาจจะได้กลิ่นชัดมากขึ้นอะไรครับ
ต้อง slurp นะฮะ
ใช่ครับผม slurp ก็ควรจะฝึกด้วยนะครับไม่ใช่ว่า slurp แต่ละครั้งไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยทำ
อ่า
เมื่อกี้พี่เทอุณหภูมิเท่าไหร่วะ
ให้การชิมมันไม่ไม่แม่นยำครับ
อ่า แล้วอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คือช้อน
ตัว final อะ
ถูกต้องครับนี
ช้อนช้อนลักษณะ
ผมมอง่มันที่เก้าสิบเอ็ด
ใช่ครับผมอ่าอันนี้เป็น
ผมมองกาแฟตัวนี้มันเก้าสิบเอ็ด
limited เลยปะเนี่ย
อ่าเปล่าครับนี่เป็นของร้านลิเบ้จากที่เกาหลีครับผมที่ชอบเพราะเป็นรูปนักมวยปั้มมีหน้ากากอ่า
ถ้าจะถ้าเรื่องกลิ่นเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่อง คือ temp มันสำคัญมากพี่ temp กับการชงกาแฟมันโคตรสำคัญ แต่กว่าจะได้ temp มัน
อันนี้
เราก็ต้องดูโครงสร้างใน
ที่ดูก็อาจจะ
gadget ของนักชิมกาแฟ
เมล็ดกาแฟ
ใช่ครับ
นี่
มันบดมาตัวนี้พี่มันค่อนข้าง
แต่ละคนแล้วแต่ความชอบส่วนตัว
ครับ
มันหมักไงมันหมักกาแฟัมันหมักสีมันเข้ม
โอเคครับขอบคุณนะคร บติดตามเพจ lekaround
ตัดเมล็ดถ้าเกิดพี่รู้จักตัดเมล็ด
ขายของให้ผม
โครงสร้างกาแฟมันมันมันแคกแรงนะมันเปรี้ยวนะตัวเนี้ย แต่ด้วยต้องเอา process มาหักลบอีกทีหนึ่งเพราะว่า
อ่านี่ของเบนซ์นะครับ
อุณหภูมิ ferment มันต้องอีกนิดนึงถอยลงมานิดนึง
เบนซ์ทรงแชมป์ อ่า
แต่ก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนะ
น้อยไหม มันน้อยไปปะ อืม หวานดี ตัวนี้ตัวไหนเอ่ย หวานหวาน
หมดยังพี่กาแฟตัวเนี้ย
อืม
มาเล่นกันใหม่
อ่า นี่นะครับ
ครับครับกรุณาอยู่ในความสงบนะครับเพราะว่า
ถ้า อยากลองนะครับ สั่งได้เลยที่สมาคมกาแฟแม่ฮ่องสอนนะ
ผมแล้วนะครับ
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราชิมกันต่อนะคะ
ครับ นี่ เด็ดทุกตัว
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศ